Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2017 ตัวนี้เนี่ยได้เป็นสีบรอนซ์เงินในเล่มจะลงเป็นสีเทานะครับ รายละเอียดพร้อมใช้งานเลย คันนี้เนี่ยได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะ แล้วก็ในส่วนของกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับกระจังหน้าตัดเป็นสีดำรับกับตัวรถได้ดีเลยดีไซน์สวย ภายนอกดี มาต่อกันที่ในส่วนของด้านล้อเลย ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อกระทะขอบ 15 รองรับกับยางมิชลิน 4 เส้น แต่งครอบล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะสำหรับภายในได้เป็นโทนดำเบาะผ้าทรงสปอร์ตนั่งสบายตัดด้วยด้ายสีส้มดีไซน์ดีเลย และเบาะด้านหลังไม่ยุบไม่ช้ำสภาพสวยงามพร้อมใช้งานขึ้นลงสะดวกนั่งสบายไม่แคบด้วย และตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำมัน E85 พร้อมเลยสุดแสนจะประหยัดไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ LED ตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆ พร้อมกับไฟทับทิม 2 จุด ดีไซน์สวยเลย ต่อกันที่ในส่วนของฝั่งคนขับนี่เริ่มกันที่ในส่วนของกระจกไฟฟ้า 4 บานกันไปเลย และมี เซ็นทรัลล็อกพร้อมใช้งานด้วย ดีไซน์ดีรองรับกับกระจกไฟฟ้าพับปรับไฟฟ้าเลยคันนี้มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถล แอร์แบ็กคู่วิทยุเป็น built-in โรงงานพร้อมรองรับ USB ด้วย แอร์เป็นแอร์อนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ CVT แบบขั้นบันไดแบบนี้สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ ตัวนี้นะได้ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ข้างเบาะแบบนี้กับเปิดฝาท้ายมาดูที่โครงสร้างตัวรถนะสำหรับตัวนี้เนี่ยดูตามซอกประตูได้เลย หัวน็อตไม่มีขยับรายละเอียดน่าใช้การันตีโครงสร้างไม่มีตีลังกาแน่นอน เดี๋ยวมาดูตามรอยซีลตะเข็บ กันได้ นี่ดูตาม รอยกระดูกงูได้เลย โครงสร้างดีรอยอาร์คทุกอย่างสวยเดิม ไร้ตำหนิการันตีโครงสร้างไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัว Toyota Vios 1.5 ตัว J คันนี้ได้รายละเอียดน่าใช้กันไปเลย ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์ ตอนนี้นะย้ำอีกทีว่าเป็น Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2017 เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi แล้วรองรับน้ำมัน E85 ด้วย เติมได้ประหยัดสุดๆกันไปเลย และคันนี้ได้เป็นรถที่ การันตีโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ ใครที่กำลังมองหารถอยู่แล้วสนใจ Toyota Vios คันนี้ แคปทักเข้ามาคุยกันที่เพจได้ แถมกล้องบันทึกหน้าหลังหรือจะเลือกเป็นพรม diamond cut ก็ได้ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย และตัวนี้นะ ลูกค้าใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถมาชมรถจริงได้ ของบริษัทเราจะมี 2 สาขา สาขาที่ 1 จะอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์และสาขาที่ 2 จะอยู่ที่ตรงซอยสุวินทวงศ์1/1 ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ ทักคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับทางแอดมินได้ รายละเอียด พร้อมน่าใช้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ